นี่วันหยุดที่ผ่านมาจะไปทำสวนนครนายกดูชุดซะก่อน คนสวนบอกยังไม่ว่าง งั้นก็เลยจะไปไหนดี โอ้ไปวัดลำบัวลอยดีกว่า ตามรอยหมอบีหน่อย หมอบีอุตส่าห์มารีวิวว่าวัดนี้ ขอแล้วปัง ขอแล้วเฮง ขอแล้วดัง แต่ขอโทษดูคิวซะก่อน คิวยาวมาก ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาไม่เป็นไรจ้ะ มีหมดจ้ะ ที่นี่มีขายดอกไม้ สบู่ น้ำองน้ำอบ และดูแถว โอ้ยาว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  ไม่เป็นไรมาแล้ว มาแล้วจ้า นี่นั่งรออยู่สักพักหนึ่ง ได้แล้วได้คิวแล้ว ตอนแรกก็ต้องไปทำอะไรก่อน ไหว้นี่ฮะ หลวงพ่อสนิทก่อน เพื่อขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอพรเสร็จสับปั๊บต้องมาต่อคิว เพื่อจะเข้าไปขัดขัดถูถูล้างจระเข้โทนเพื่อความปังของเรา ดูคิวซะก่อน จระเข้โทนตัวแรก แนะนำอย่างหนึ่ง ถ้าเห็นคาถาในการขอพรรีบขอก่อนรีบ เพราะคาถาค่อนข้างยาว อย่าไปขอตอนล้างนะนี่ดูคาถายาวเห็นแล้วก็ขอไปเลย พอขอเสร็จสับท่องเสร็จสับอธิษฐานเสร็จสับแล้วนี่ เจอแล้วจระเข้โทนตัวแรก ตอนไปก็เงงงงะล้างยังไงก็เอาสบู่แล้วก็ฉีดล้างล้างล้างคัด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 เจ้าบ้านบอกว่าไงรู้ไหมคุณอนุวัตเขาให้ขัดตั้งแต่หัวไปหาง อย่าขัดถูไปย้อนไปย้อนมา เดี๋ยวมันจะไม่ปังอ้าวพลาดไปซะแล้วหนึ่งอ้าวไม่เป็นไรขัดเสร็จแล้ว แล้วก็อ่านน้ำองน้ำอบขอพงขอพรให้เฮงให้ปังให้รวยงวดนี้ขอให้โดนขอให้ได้ โอ้สาธุ อย่าเพิ่งกลับเพราะไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มีสองตัวด้วยกัน หมดจากตัวแรกไปแล้วไปตัวที่สอง ตัวที่สองพอเป็นงานและพอรู้แล้ว แถวก็จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ก็ต่อคิวคาถาเหมือนเดิมเลย ท่องท่องท่องแล้วก็อธิษฐาน ล้างขัดขัดถูถูบอกเลย ขัดขัดถูถูไปสีหลุดติดมือมาอีก อย่าเพิ่งกลับอีก ขึ้นไปพิพิธภัณฑ์อาคารข้างๆชั้นสองขึ้นไปทำไม หลายคนบอกว่าให้ขึ้นไป เพราะว่านอกจากจะมีพระแล้ว ที่นี่ยังมีการขอพรเต่าด้วยนะ ต้องขอพรเต่าด้วยนะ คาถาเต่าก็ค่อนข้างยาว มิฉะนั้นแล้วใครไปขอพรจระเข้โทนแล้วต้องเข้ามาขอพรเต่าด้วย นี่เสร็จสับแล้วบอกเลย ใช้เวลาพอสมควรในการมาเสาร์อาทิตย์เนื่องจากคนจะเยอะคิวจะยาว ใช้เวลาในการขัดจระเข้ต่อคิวขอพรจระเข้ที่วัดลำบัวลอยแล้วหนึ่งชั่วโมงครึ่งด้วยกัน ก็ถือว่าโอเคเพราะความปังของเรารอได้สายมูไปกันได้นครนายกครับ